หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
เฮ้ย น่าเบื่อเลย ทำอะไรดีวะเนี่ย มันตกปลาโอ้ปลามาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยฮะ name tag โอ้โห มันหายากก็จริงแต่อยากได้ปลามากกว่า เฮ้ยเบื่อแล้ว อยู่ในหมู่บ้านไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ยอยากออกแบบว่าไปผจญภัยเลยเนี่ย เฮ้ย เงางี้ถ้าได้ปลาสักตัวหนึ่งจะออกไปผจญภัยนะ ทำไม่ได้ก็จะไปดี <laughs> อยากไปข้างนอกคือนี่เนี่ยโอ้โหได้ปลาโอเค สรุปเราต้องผจญภัยทีเนี่ย มาก็ได้เอ้ย เอาล่ะกลับบ้านไปเตรียมของก่อนเพื่อไปผจญภัยสุดโลกใบนี้เอ้ยชึบ เอาล่ะต้องเตรียม pickaxe ที่ขุดขวานให้เรียบร้อย ว่ายังไงเพื่อนว่ายังไงนุ๊บฮะ มาอะไรนะบ้านนุ๊บก็มาเตรียมของหน่อยๆเพื่อนนะนี่เพื่อนดูดิเพื่อนตุ๊กตา creeper ฮะ อะไรอะอะไรนี่คืออะไรนุ๊บมันก็คือสัตว์เลี้ยง creeper ไงนั่นไม่เคยเห็นเหรอไม่เคยเห็นแล้ว <laughs> แล้วเอามาไหนนุ๊บ ก็มีคนมาขายนะฉันก็เลยซื้อมา มันก็แค่ตุ๊กตา creeper เดี๋ยวซื้อมาทำไมนุ๊บนะเพื่อนนะถือว่าเป็นรางวัลชีวิต <laughs> รางวัลชีวิตบ้าอะไรแล้วน่าจะไปไหนอะเพื่อนนะเห็นว่าจะไปอะไรเอาใช้ชีวิตอะไร ก็อาจจะแบบว่าไปเดินเล่นตรงนี้มาหน่อยเบื่อแต่ทำอะไรทุกอย่างด้วย อ๋อเบื่อกันเหรอเพื่อนได้เลยเพื่อนน่าจะชักฟ้าบ้านเองเฮ้ยเดี๋ยวนี้ว่านอนสอนง่ายแบบแปลกๆไว้ปกติแบบ <laughs> งองแงเหลือเกิน มันงองแงก็จริงนะเพื่อนแต่ เห็นเพื่อนแบบจะทำชีวิตอย่างเงี้ยอ๋อ งี้เองใช่ฉันชื่อตุ๊กตาตัวอื่นด้วยนะฮะ ตุ๊กตาตัวอื่นสัตว์ตัวอื่นเหรอเฮ้ยนอกจาก creeper มีด้วยเหรอเฮ้ยมีไหมมีเฮ้ยแค่ฉันขอใช้ได้เปล่าอ๋อแต่สบายป่ะโหแต่น่าจะดีแปลกๆนะไม่มีไรจริงๆโหไม่ ต้องเลยแต่ก็คงมากนู้นนะไหน เดี๋ยวสิโหอุปกรณ์โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนุ๊บหล่อด้วยว่ะเอานี่ไงเฮ้ย สัตว์เลี้ยงอะไรกันเนี่ยฮะมีกล่องครับเตาเผาแล้วก็กล่องเฮ้ย มันทำได้นุ๊บก็มันคือสัตว์เลี้ยงพวกกล่องครับเตาเผาแล้วก็กล่องนะเพื่อนนะ นายสามารถให้อาหารมันได้เพื่อใช้งานนะอ๋อ ให้อาหารเหรอแล้วไม่ได้กินอะไรอ่ะก็ลองอ่านนี่มีตักอ่านนี่เฮ้ยเอาเหรอตัวไหนสิ ใช้ wooden plank กับ อันนี้อ๋อถ้าจะใช้กล่อง craft ต้องมาใช้ wooden plank อ๋ออย่างนี้เอง อันดับแรกเลยตัดไม้ก่อนเลย เฮ้ยไม่เราจะไปที่ใหม่ต้องแบบ ไหนรู้สึกว่าตอนนี้จะมีเรืออยู่ใช่ ลองเรือเนี่ยเดี๋ยวมานุ๊บนั่นอะไรเพื่อนจุ๊บไหนสิจุ๊บไม่เห็นผจญภัยสู่โลกกว้างเลยมาแล้วโอเคจอดหน้าบ้านนี้ก็พอ ไม่ <laughs> อยากไปไหนไกลเฮ้ยข้างหน้ามีหมูดีเลยโอเคเดี๋ยวเราทดสอบสัตว์เลี้ยงสอนแล้วสัตว์เลี้ยงตัวจิ๋วของเราไหนดูสิ ตัดไม้สักนิดสักหน่อย รู้สึกว่าจะใช้ขวานมันไม่ได้ไม่ดิดเอ้ย ไม่เป็นไรอย่างไรก็มีพี่ขุดแล้วกันวะ เฮ้ยใช่เราไม่ต้องค้าของค้านี่หว่าใช้แค่เจ้าสัตว์เลี้ยงกล่องครับหรืออยากก็จะดีขึ้น ไหนดูซิไหนดูซิถ้าเรา ขนนี่หมดจึ๊บโอเคเขาต้องก็พอ เอาละฐานพี่มาแล้ว ฐานถ้ำพี่มาแล้วโอเค มาเลยครับผมมา กองครับนี่แน่โอ้ มันสบายอย่างนี้เองโหสุดยอดเลย ที่ขูดจื๊บ3ก้อนก็พออะไม่ใช้เยอะเก็บไว้เลยจ้ากองครับต่อโอ้โห โคตรสะดวก <laughs> สะดวกมาก เดี๋ยวไปขวานหินดีกว่าจะได้ตัดสบายๆฮึบ โอเคโอ้ยสะดวกมากสะดวกมากสะดวกมาก แหม ถ้ามีสักอันแบบที่บ้านเยอะอันก็ดีเนี่ยแต่ มันจะดีเกินไปแล้ว โอเคขวานไม้มา โอเคตัดไม้ให้หมดที่ว่าตรงนี้นี่เหลือ ตรงไหนวะ ต้องตัดเดินตรงไหนเฮ้ยจึ๊บตรงนี้เนี่ยโอเคตัดรอนับสักนิดนึงเอาแต่เร็ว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 ปุ๊บเร็ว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 ดิ หมดหมดหมดดิโอ้สวยโอเคได้เยอะเลยโห ประมาณแหละโอเคอันนี้ว่าเขาจะลงถ้ำแล้วเฮ้ย รวดเร็วดีเลยชอบมากชอบมากเอ้ยแต่ว่าถ้าเผาคือยังไงอ่ะต้องไปหาแร่มาก่อนกันเหรอ กล่องนี้ก็ถือว่าเก็บของใช่ไหมมันใช้อะไรใช้วูดเหรอโอเคเก็บอันไหนลองสิ ว้าว เก็บของไม่ใช้ด้วยเอ้ยเจ๋ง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 เฮ้ย ว่าแต่กินไม้คือมันจะมีหลอดใช่ไหมแต่ตอนนี้มันใช้หมดนี่หว่า เฮ้ยใช้ได้เรื่อยๆคราวนี้แจ่มเลย ตอนนี้ต้องทำการตามหามีแร่นิดหนึ่ง มีถ่านไหมครับมีถ่านไหมเหมือนแถวนี้จะไม่มีถ่านโถเอ้ยถ้ามีถ่านแล้วก็ คงจะแจ่มน่าดูเฮ้ยนี่เหล็กสวย เหล็กเหล็กเหล็กเอาเจ็บปุ๊บ ไหนลองสิความสามารถของเตาเผานี่ใช้ไง ฮึบโอ้ สามารถเอาเผาบ้านนะ ใช้ครั้งเดียวเองเหรอโหต้องใช้ถ่านด้วย บ้าจริง ถ้ามีถ่านนี่คือโอ้มันคือเผาเหล็กทันทีเหรอ เป็นความสามารถที่โคตรจะโกงเลยโอเคขอไม่มีถ่านฮัลโหล ฮัลโหลไม่มีถ่านให้ผมเลยเหรอ เอ้ยเป็นเหมือนที่กระจอกอย่างนี้นะ <laughs> ไม่มีถ่านเลยโถ่ย แล้วก็มีแร่ให้เราขุดแล้วกันวะเฮ้ย โอเคโอเคเว้ยเดี๋ยวคนว่าโคตรโกงเลยโคตรดีดี มันคือเซตเอาชีวิตรอดดีเนี่ยโอ้โหนี่ว่าไอ้นมมาซื้อมาเฮ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักอะไรอย่างงี้น่าจะซื้อหลายตัวเลย ป่าจริงน่าให้ตังค์นมไปซื้อเนี่ย3ตัวก็เพียงพอเนี่ยแต่การชีวิตรอดในป่าทั่วๆไปนี้ โอ้แต่ว่าไม่มี <laughs> เหมืองกันเหรอมีเหมืองปะมีเหมืองปะ โอเคมีเหมืองอีกโอเคสวยนี่ทานนี่สวย เอาก้อนเอง <laughs> โอ้โห ใจร้ายเกินไปไหมฮะเอาให้มันกินไปกินไปแล้ว อ๋อกินแล้วเผาแค่อันเดียวโอ้แต่ ไม่คุ้มเลยอะแต่ถ้าแบบว่าเราแบบมาสร้างเตาเผาเองแล้วจะหาคุ้มเยอะเนี่ยโอเคอันนี้เก็บไปเลยไม่คุ้มสุดๆเลย เอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยคุ้มกว่าเยอะนะตั้งเตาเผาแต่ว่ามันข้อซีคือเตาเผาทีแต่ว่า เรามี skill เผาทันทีนี่หว่า ทำไมต้องกลัวด้วยอ่ะกล่องครับมาอึ๊บนี่เตาเผา มา skill เผาเร็วๆ ปึ๊บโอเคเป็นไงโห รวดเร็วทันใจเฮ้ย name tag นี่ไงบ้าจริงโห โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย วันนี้ก็ชีวิตล้านลาใช้กับของพวกนี้โอ้โหมีความสุขความสุขแม่ ขุดให้หมดเลยจ้าถ่านก็จำเป็นขุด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 โอเคโอ้โห เยี่ยมเลยเนี่ย โอเคโอ้ยมีเหล็กแล้วก็สบายๆเลยต้อง7ก้อน โอ้ได้มาแล้วเนี่ยเจ๋งเลย ที่เหลือก็คุยที่ขุดเหล็กโอ้โหเนี่ยเตรียมตัวหาไว้เลยเนี่ย แม่เริ่มต้นครั้งแรกโหโคตรสบาย สบายยิ่งกว่าสบายเนี่ยเอ้ย เอาละผ่อนคลายมันก็ประมาณนี้กันเฮ้ยรู้สึกเหมือนเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ทุกอย่างเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ใครไปทำอะไรนี้เฮ้ย มีเนื้อหมูอันนี้โอ้เก็บกันเผื่อจะใช้ ก็ดีเว้ยอยู่ดีก็แบบ <laughs> มีเนื้อหมูไทยมาด้วย โอเค เอาละทีนี้ มันน่าจะมีคนขายนะก็มาถามดูว่าเผื่อมีคนขายยังไงใช่ ไปถามเจ้าตัวก็รู้นี่จะเขาซื้อขายยังไง ง่ายๆเลยว่าแต่เรือไหน ฮัลโหล Where is my boat เรือไหน Where my boat Where เอาลงทาง <laughs> เฮ้ยถ้าลงทางนี้ไม่ใช่นะ <laughs> บ้าเอ้ย บ้าน่าเดี๋ยวคงได้ใช้ชีวิตรอดคืนแรกของจริงแน่นอนเลย เอ้ยอยู่ไหน รู้สึกว่าเรามาจากทางนี้ใช่ไหมน่าจะคืนนี้ไปน่าจะเจอเรือเลย เอาคนนี้ไงก็ทางนี้ก็ถูกกันนี่แล้วเรืออยู่ไหน ฮะเรือก็ไม่ได้เก็บนะ เอ้ยโอเคไม่เจ็บ ไหนเรือ เฮ้ย เราตัดไม้นี้เจอมันเรือหายไหน อ่ะช่างมันเดินไปเล่นโถเอ้ย บ้าจริงไอ้เอิร์ธทำเรือหายอีกโถย โอ้ย รีบกลับไปหานุ๊กดีกว่าจะได้แบบว่ารู้ว่าใครเป็นคนขายจะได้มาซื้อแบบเยอะๆเลยความสามารถมันต้องโกงมากแน่ๆเลยใช่แน่ใช่แน่เฮ้ย ไอ้นุ๊บมาบอกนี่มันมาขายไงนุ๊บบอกมานะเฮ้ยไอ้นุ๊บฮะอะไรโอ้โหไปมาไวเลยเพื่อนนะไม่ไหวนะก็นี่ชีวิตไงโอ้เป็นไงของเนี่ยดีไหม โอ้ของนี่โคตรดีเพื่อน มันไม่บดไม่ได้เพื่อนเออพี่บดเออใช่ ต้องถามนะว่าขอเป็นไงดีป่ะเออดีโคตรเลยนุ๊บแต่ว่ากล่องเตาเผาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะก่อนนะเพื่อนนะกล่องข้าวก็ได้นะประหยัดช่องพื้นที่ด้วยเออใช่และกล่องเนี่ยโอ้เก็บของได้สบายเลยเฮ้ยเก็บในชั้นหน้าได้เนี่ย เก็บเข้าไปปุ๊บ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 มันกินไม้เก็บไม้ไว้โอเค อ้าว แล้วนายไม่ได้เพื่ออะไรอ่ะเออใช่ใช่แล้วนายซื้อที่ไหนมา รู้สึกว่าลุงสมิธซื้อมาฮะ เดี๋ยวนะสรุปใครซื้อแน่เนี่ย ก็ฉันไม่ซื้อจะลุงสมิธมาต่อไง คือสรุปคือ ลุงสมิธคนขายใช่ไหม ใช่ถูกต้องแล้วเพื่อนโอ้โหให้ได้อย่างนี้ดิก็แค่นี้ก็จบแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาลุงนะไปไหนเพื่อนเออน่าเดี๋ยวมานึง ในเมื่อลุงสมิธคนขายเราก็ต้องไปซื้อดิเฮ้ย เรามีของดีๆขายเลยจะสเล็กจิ๋วนี่ ลุงสมิธครับโอ้ยอะไรฮะอะไรฮะจะมาปล้นของเริ่มไม่ปล้นเว้ยปล้นอะไรลุงผมไม่รู้ลุงฮะแล้วแกไม่นี่ฮะผมเหรอแต่ผมโอ้นี่คืออะไรลุงอ๋อนั่นเหรอนั่นคือสัตว์เล่นตัวจิ๋วยังไงล่ะสัตว์เล่นตัวจิ๋วอ่ะอ๋อ แล้วพวกนี้เขาทำอะไรนะฮะลุงนะก็ลองสักอย่างสิสักอย่างอะลุง ผมขอได้ไหมลุงนะลุงไอ้ชั้นหน้าตามันจิ้มลิ้มมาลุง อ๋อตามสบายเลยโอเคได้เลยโอ้ยจุ๊บโอ้ ก็แต่อาหารคืออะไรอะ lapis nugget เหรอขอแล้วลุงนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเก็บคลิปตังค์เลยคลิปตังค์อะไรลุงผมไม่รู้ลุงของฟรีลุงเดี๋ยวมาลุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบักหำ <laughs> โอเคมาลองของแล้วโอเค กลายเป็น lapis nugget ว่าแต่เราต้องใช้หนังสือไหมอ๋อไม่ต้องใช้หนังสือนี่หว่า enchant ทีเลยแต่โอ้พระเจ้าช่วยกวยแขก เวลตั้ง30เอาไหนวะเนี่ยฮะ โอ้ยครั้งหนึ่งใช้ได้2ครั้งต่อ1นัดบิงไม่แต่เลยโอ้โหบ้าจริงเชียว เราจะเอาเร็วจากไหนวะเนี่ยเอ้ย หรือว่าเอาละเอ๊ะคุณอ๋ออะไรผมขอลงหนึ่งสองสามเอ้ยเอา EP มา อุ้ยน้ำมันน้ำพันเนี่ยของมึงครับโอ้โหเวลเจอยังเลยนี่แหม EP ยังเลย <laughs> เอาล่ะใช้ว่า enchant ที่กดสุดเฟี้ยวฟ้าวปุ้มโอ้เดี๋ยวสิ ได้แล้วบ้างเอ่ยโอ้ fortune 2โอ้ บ้าน่ะโคตรดีเลยดีมากเอ้ยนี่น่าจะ enchant ดีกว่าปกติเอ้ยของดีเฮ้ยมี อย่างนี้โอ้โห ยอดเลยแต่ถ้าเรา enchant ขวาล่ะเออเย็น อันนี้คือดีข้อดีคือไม่ใช่สมุดเนี่ยโอเคปุ๊บโอ้ไหนสิ ความสามารถอะไรโอ้ไอวีไอโอ้ยขุดไอวีเหรอโอ้แสดงว่าขุดไม้แล้วจะพังใช่ไหม ใช่แน่ๆแต่ที่ปุ๊บโอ้ปุ๊บป้อม ปะ ของโคตรดีโอ้ดีมากดีมากดีมากเฮ้ย ไอ้ช้าของก็ดีดิเฮ้ยตายแล้วเดี๋ยวถ้าเราจำการเอากล่องคราฟมาแล้วก็เหล็กมาสักอันมาอันนึง เพื่อการคราฟเป็นดาบเหล็กแล้วก็ enchant อ่ะเอ้ยมันต้องเป็นของดีแน่ๆเลยเอา enchant ปุ๊บ กลายเป็น Smite IV โอ้ของแย่เลย Smite Smite IV โอ้ยโอ้ยนี่ เฮ้ยไม่เห็นดีเลย มันเอาไปใช้พวกตีพวกซอมบี้อย่างนี้แต่ไม่เป็น sharpness เลยไอ้ ทำไมเกลืออย่างนี้แต่ก็ยังดีกว่าไม่ป้องกันแล้วกันหรอวะ เฮ้ยแต่ว่าลุงสมิธครับเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไอ้มันต้องมีการแลกเปลี่ยนดิ้นหูที่แมวกันไอ้ลุงสมิธผมต้องการแลกของนี่ต้องเอาตอนนี้แลกลุงนี่เตาเผาแต่ข่าวว่าลุงชอบไอ้เผาใช่ไหมเผาเหล็กเผาแร่เงี้ย มา ลุงกันมีครับเฮ้ยเอาคืนมานะอะไรลุงโอ้ยผมคืนเอาคืนกันให้ลุงคืน เฮ้ยคืนได้หมดด้วยนะ โอเคคืนหมดก็ได้ อ่ะลุงเอาว่าอย่างไงฮะจะทำอะไรผมขอยื่นหมูยื่นแมวลุงยื่นหมูยื่นแมวอะไรของแกฮะผมจะให้นี่ลุง ไอ้นี่หน้าตาคุ้นๆด้วยเนี่ยทำไมอ่ะผมอยากจะได้เจ้านี่กับ อันไหนบ้างเนี่ย มีหน้าตากระจิ้มลิ้นตัวเลยอันนี้ดีกว่าลุงอ๋อนี่เหรออ๋อจะแลกกันได้ เอาทำไมง่ายเลยลุงเฮ้ยลุงเนี่ยที่จริงลุงขายกันนุ๊บเนี่ยที่จริงมันเป็นของที่ดีมากแต่ไอ้นุ๊บมันไม่รู้ไงเฮ้ยแล้วมันเกิดเธอยังไงเนี่ยก็ผมไปจิกมาลุงโอ้จิกไหนจิกเยี่ยมเลยเอาคืนไปโอเคครับผมได้เลยครับลุง อ๋อโอเคมันจะกินอาหารเป็น Nether quartz นะ Nether quartz อ่ะได้เลยครับผม ไปก่อนนะลุง ก็อยากขอร้องอยากขโมยนะเข้าใจไหมครับผมจะพยายามลุงครับเฮ้ย ยิ้มหมูยิ้มแมวได้ผลด้วยโอ้แต่เฮ้ยเขามาอะไรเฮ้ยเฮ้ยแล้วไปจิ้งจกอ่ะเฮ้ยจิ้งจกอะไร โอ้ยโดดไปฟึบ ฟืบปึ๊บปึ๊บโอ้โห มาแล้ววิ่งไวเหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งโอ้ย จะบอกว้าวโอ้ย โอ้ยโอ้ยครับโอ้ยเร็วมากเร็วมากโอ้ยเฮ้ยความสามารถบินได้อะโคตรเจ๋งเลยโห สัตว์จุดนี้โคตรเจ๋งเลยเฮ้ย ถ้าบินได้อย่างงี้สามารถบินในไหนก็ได้ดิเฮ้ย แต่ทีนี้ก็ถ้าเราไปเจอเพชรแล้วก็ขุดแล้วก็เงี้ย สบายเฮ้ยโอ้แต่แบบไม่โดนเลยโอ้โห เป็นสัตว์จุดที่ดีเหรอนี่อะไรไอ้มีกล่องด้วยเว้ยโอ้ยขอเพชรจำได้ครับผมเพชรหน่อย อะไรเนี่ยเป็น Nether quartz แล้วมีเอ้ยวัวสัตว์เลี้ยงวัวโอ้ เฮ้ยงั้นลุงสมิธก็หาอะไรงี้นี่เหรอขอสามารถในการลบเอฟเฟกต์ยาหมดเหรอเฮ้ยเจ๋ง ให้อาหารโดยใช้ข้าวโอ้โห ของโคตรดีแต่ถ้าเราวิ่งบินอย่างเงี้ยมาเจอเงี้ยถ้าก้อนเมฆอย่างนั้นมีของอีกแล้วก็โอ้ มันต้องไป แจ่มไม่เลยแสดงว่าต้องมีของพวกนั้นอีกแน่ๆเลยแต่ว่าไม่เจอเลยฮัลโหล มีอะไรนี้ไหมโอ้ยปราสาทสมมติไม่สนแต่จะสนไอ้กล่องมันก็ไม่นั่น ก็เมฆพี่ขอเขาไม่หน่อยมีไหม มีเปล่าต้องการก็เมฆมาเลย ก็เมฆก็เมฆก็เมฆ <laughs> โอ้ยนี่ไงนี่ไงเพชรหน่อยเอ้ยไก่ เขาทำอะไรอ่ะวิ่งเร็วขึ้นใช้ซีดออกมาโอ้โห เร็วเร็วโอ้แบบแหม โอ้เร็วมาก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 โอ้โหเร็วมาก เฮ้ยยิงเป็นเร็วขึ้นได้โอ้โหพลังของชิคเก้น เฮ้ยกล่องอีกกล่องนั่นกล่องกล่องเดือกล่องเดือปะ เฮ้ยกล่องใหม่โอ้เพชรนี่โอ้ โหกล่องเพชรเนี่ยโอ้โหประตู Nether โอ้ย มันหาได้ไงเนี่ย สามารถวางไปใน Nether ด้วยโอ้โหเจ๋งแต่ได้เพชรตั้งเม็ดหนึ่งบ้านะ นี่เราจะหาเงินอะไรอย่างนี้เหรอในการปีนตอน <laughs> ตลอนทั่วนี่เพื่อหาเพชรเนี่ยเหรอโหจะคุ้มกันไปแล้วโอ้ย โอ้รักจังเลยเจ้าพวกสัตว์ตัวเล็กเอ้ยตัวจิ๋วเอ้ย